สวัสดีค่ะน้องๆนะคะพี่อีทนะคะก็ Doljaitarot นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายภาษาอังกฤษใน EP ที่ 8 นะคะ ในเรื่องของหลักการใช้ Adverb of frequency กับ present simple นะคะ Adverb of frequency คือความถี่ที่เราทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลต่อไปนะคะหนึ่งนะคะคือใช้กับประโยคที่แสดงถึงกิจวัตรหรือความเคยชินนะคะ อย่างเช่น I always drink coffee in the morning นะคะ แสดงว่าทุกๆเช้าเขาจะต้องดื่มกาแฟตลอดนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีนะคะ ต่อมานะ she sometimes go to the gym นะคะ ก็หมายถึงว่าบางครั้งก็จะไปยิมเล่นกีฬานะคะ We never eat fast food นะคะ แสดงว่าเขาไม่เคยเลย ตลอดชีวิตนี้ไม่เคยกินเลยนะคะ ไม่กินเลยนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือตำแหน่งในประโยคนะคะหนึ่งนะคะวางไว้หน้ากริยาหลักนะคะ อย่างเช่น he often play นะคะ play เนี่ยเป็นกริยาหลักของเรานะคะ ก็ใช้คำว่า often play นะคะฟุตบอลนะคะ ยกเว้นถ้าเป็น verb to be ก็คือหลัง verb to be นะคะ she is always polite นะคะ ก็หล่อนก็จะแบบเป็นคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะดูนะคะที่ใช้บ่อยนะคะความถี่โดยประมาณนะคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ด้านหลังนะจะได้เข้าใจนะคะว่าความถี่มันกี่เปอร์เซ็นต์กัน always นะคะ ก็สม่ำเสมอนะคะ 100%เลยนะคะ2 usually นะคะ โดยปกติคือ 90%นะคะ3 often หรือ frequently นะคะ บ่อยๆ 70-80%นะคะ ต่อมา sometimes นะคะ บางครั้ง 50%พอนะคะ occasionally นะคะ เป็นครั้งคราว 30%นะคะ seldom rarely ก็ไม่บ่อยนักนะคะ 10% never ไม่เคย 0%นะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ให้เข้าใจง่ายนะคะ ก็คือ she โทษที they usually have lunch at 12 p.m. นะคะ ก็คือพวกเขาโดยปกติก็ทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงนะคะ We rarely go out on weekends นะคะ พวกเราไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกหรอกช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ต่อมานะ he never late for class นะ เขาไม่เคยไปสายทุกตอนเข้าเรียนเลยนะคะค่ะพอถึงช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีข้อสอบนะคะ 15 ข้อนะคะ ก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลย ก็นักเรียนก็สามารถหยุดแล้วก็ตอบคำถามในกระดาษก่อนเพื่อมาตรวจตอนช่วงท้ายนะคะค่ะ นี่เราก็จะหยุดได้นะคะได้สี่ข้อแรกนะคะข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูอีททำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ He go to bed at 10 p.m. นะคะกฎก็คืออยู่หน้า main verb นะคะ main verb ก็คือ goes นะคะ ก็ต้อง always ต้องอยู่ข้างหน้า go นะคะ He always goes to bed at 10 p.m. นะคะ เป็นข้อที่ถูกนะคะ เราก็จะใส่ข้อ B ไปนะคะ 1B นะคะ 2 3 4 นะคะ น้องๆลองทำได้เลยนะคะ ก็หยุดไว้ก่อนนะคะต่อไปนะคะก็ 5 6เขาดูข้อ 5 ก่อนนะคะ ค่ะ 6 7 8 9 นะคะหยุดก่อนได้เลยนะคะ 10 นะคะ ต่อมากันนะคะ ก็คือเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง 5 ข้อนะคะ ก็จะมีวงเล็บไว้ให้นะคะ 1 12 13 14 15 ค่ะ ต่อมาก็เป็นเฉลยนะ ค่ะ 1 นะคะ ตอบ B นะคะ 2 ตอบ A นะคะ ตามหลัง verb to be นะคะ is always นะคะ 3A ค่ะ 4B ค่ะ 5A นะคะ 6B 7A 8C 9A นะคะ 10C ค่ะ part 2นะคะ เติมคำนะคะ 11 นะคะ She's always drink tea in the afternoon 2 We are never late for class นะคะ ตามหลัง verb to be นะคะ 13 นะคะ He is often bored during meetings. 14 I rarely go shopping on weekdays. 15 They are sometimes noisy at lunch นะคะ ค่ะ ส่วน EP ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตารางแสดงความเป็นเจ้าของนะ possessive นะคะ เดี๋ยวเราติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ